ทำไมเราทำแหลมฉบังอีกทำไมเรามีดอนเมืองอยู่แล้วทำเราทำสุวรรณภูมิอีก
ครับ
ทำไมเราอันนี้มันก็ผมว่ามันไม่แตกต่างกันคือตอนนี้เรามีรถไฟอยู่แล้ว ทำไมเรามีรถไฟความเร็วสูงอีกแต่ถ้าสังเกตให้ดีนะครับดอนเมืองสุวรรณภูมิ คลองเตย แหลมฉบัง มันมีการจุดที่มันจะขายหรือ service เนี่ยที่แตกต่างกันแต่ประเด็นเนี่ยฮะคือตัวนี้มันเป็นเรายังหารือเรายังเถียงกันได้อีกเยอะนะครับแต่แต่ประเด็นที่ที่ผมอยากจะอยากให้ ให้คิดกันเยอะๆคือในกรณีที่เราบอกว่ามันอาจจะมีตอน implement โครงการอาจจะมีลูกล่อลูกชนทำให้ออกไปบ้างเนี่ย
อ่า
โครงการนี้เป็นโครงการที่ผมตั้งแต่ผมทำงานราชการมาเป็นโครงการที่โดนสปอตไลท์มากที่สุด
อืม
นะครับมีการคนจ้องมากที่สุดเพราะว่ามันแพงที่สุด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะนี้ฮะถ้าเราไปกลัวเหมือนผีฮะ
อืม
เรากลัวผีกันแต่บางทีเราไม่เห็นนะฮะว่าผีหน้าตามันเป็นไงเขาบอกมาเลยกลัวแต่เผอิญตรงนี้มันมีคนอยู่เยอะนะครับถ้าผีมามันจะมีหมอผีมาปราบจะมีหมอผีอย่างอาจารย์ต่อตระกูลเนี่ยออกมาช่วยดู
อืมครับ ฮะ
เอาว่าถ้าเกิดใครจะทำท่าเป็นผีมามีคนไล่จับกันแน่เพราะใครจับได้หมอผีคนนี้จะดังนะครับแต่ผมไม่อยากให้ให้เราคิดว่า
อืม
มันไม่ควรทำเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฮะรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันอยู่กับเราร้อยปีนะ
อืม
นะครับโครงโครงสร้างของมันเนี่ยฮะหกห้าสิบปีถึงจะเริ่มจะต้องดูแลซ่อมหนักอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีการคิดยาวนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่อย่างอย่างประเทศ ในของโลกเนี่ยฮะรถไฟความเร็วสูงถ้าสืบประวัติศาสตร์เนี่ยญี่ปุ่นทำก่อนแต่ญี่ปุ่นตอนที่เขาทำเนี่ยเขาแย่กว่าเราเมื่อปีหนึ่งเก้าหกสี่
ครับ ครับ
นะครับแต่เขามองว่าเขาต้องการจะกระโดดประเทศเขาไปอีก step หนึ่งลักษณะนั้นแต่แต่จริงๆแล้วมันมันเป็นประเด็นที่เราบอกว่าเนื่องจากมันแพง
ครับครับ ครับ
มันต้อง justify จริงๆว่ามันจะคุ้มขนาดไหนครับ
ครับอาจารย์ตระกูลยอมยอมได้ไหมครับกรณีที่บอกว่ามีความจำเป็นในการลงทุนไปก่อนถึงแม้ว่ารัฐบาลจะต้องใช้เงินมหาศาลยอมขาดทุนยอมอยู่ในภาวะที่อาจจะสุ่มเสี่ยงกับการทำผิดวินัยทางการคลังแต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องลงทุนไปก่อนภาวะทางการเงินที่จะเกิดขึ้นปัญหาทางการเงินที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นเรื่องที่ต้องแก้กันไปแต่นี่คือความจำเป็นเราควรจะยอมแบบนั้นไหมฮะ
ต้องพิสูจน์ว่า ต้องพิสูจน์ว่าเป็นความจำเป็น นะ
จริงๆ
ต้องต้องพิสูจน์ว่าเป็นความจำเป็นหรือบอกว่าเป็นอนาคตที่เราสามารถพิสูจน์ได้อย่างน้อยก็อธิบายให้นักเศรษฐศาสตร์
ต้อง อืม
นะอธิบายให้ ประชาชนด้วยว่าเขาดูแล้วว่าเออมันใช่นะประชาชนนี่อาจจะง่ายกว่าเพราะว่าเวลาที่มีของของของเล่นมาเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็ไม่รู้หรอกนะคนที่ตัดสินตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้หนี้เพราะว่าอีกห้าสิบปีก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะ
ครับ
คราวนี้ มันต้องพิสูจน์ให้ได้เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนสุดท้ายของบ้านนะ
ครับเราต้องพิสูจน์ด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะคุ้มค่าจริงๆ
ครับ ต้องแต่งตั้งกระทรวงคมนาคมเนี่ยเป็นกระทรวงคมนาคมขนส่งและการพัฒนาเศรษฐกิจซึ่งเราเคยมีกระทรวงนี้นะ
ในสุด และการพัฒนาเศรษฐกิจไปเลย อ๋อครับครับ
นะก็ต้องรวมหลายๆ
ครับ
โดยเฉพาะ อาจจะเอาอำนาจเฉพาะเฉพาะโครงการนี้ก็ได้ว่าเรื่องที่ดินการจัดจัดรูปที่ดินการพัฒนาเอ่อเมืองการพัฒนานิคมอุตสาหกรรม
ครับ
การสร้าง
คล้ายๆกับการบริหารแบบ
สถาบัน
one stop service อย่างที่นิยมกันในยุคนี้เหมือนกันนะฮะว่า
ถ้าอย่างนั้นจะพอเชื่อ
บูรณาการกันเสร็จแล้วก็สั่งการได้ดำเนินการได้ อันนี้จะเป็นไปได้ไหมครับกับโครงการที่เป็นแสนล้านแบบนี้
ก็คือคือจริงๆแล้วเนี่ยฮะที่ที่จะดำเนินการต่อไปจะเป็นแบบนั้นฮะเพราะว่าในลักษณะเนี้ยมันเป็นการ
อ่า
cross function มากกว่าคมนาคมอย่างเดียว
ครับ
อย่างที่เราทำอย่าง Eastern Seaboard ที่ที่ที่เรามีอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นแบบนั้นฮะเนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับคนเยอะก็จะมีชุดพิเศษเนี่ยมาดูโดยเฉพาะแต่ถ้าสมมติในลักษณะพอรถไฟมันเกิดเป็นได้นะครับเมืองมันจะเป็นได้เนี่ยผมคิดว่าในที่สุดแล้ว
ครับ
อย่างของเราก็จะมีคนที่เหมือนกับเป็นคนกลางครับเพื่อขึ้นมาเพื่อดูโปรเจกต์นี้
ครับ
โดยเฉพาะก็เหมือนกับล่าสุดเนี่ยเราก็มีโปรเจกต์แหลมฉบังเอ้ยโทษนะสุวรรณภูมิเนี่ยเราก็จะมีลักษณะชุดเข้ามาดูด้วยเหมือนกัน
ครับ อ่าเชิญฮะ
แต่แต่จะมี
ผมผมผมเสนอเลยมันจะคุ้มค่ามากเลยถ้าย้ายเมืองหลวงไปไปตั้งที่โคราชหรือที่นครสวรรค์
อ่า ครับอาจารย์
เลยแต่มันคงไม่ใช่หัวหินเพราะหัวหินมันเล็กมาก
อ่าครับนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งสุดท้ายอาจารย์รุตครับถ้าอย่างนั้นในกรณีที่โครงการนี้มีถูกตั้งคำถามถูกสปอตไลท์ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะมีการพยายามที่จะการทำให้โครงการนี้มันอาจจะหยุดชะงักลงไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้อาจารย์จะมีคำแนะนำกับทุกฝ่ายที่เห็นด้วยกับการลงทุนในลักษณะนี้แต่ยังมีคำถามต่างๆมากมายจะจะมีอะไรที่จะอธิบายไหมครับ
คือ <coughs> สิ่งที่ผมมองก็คือว่า มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เวลามีโครงการใหญ่ๆมันต้องมีการตั้งคำถาม
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนก็จะมีประเด็นนะครับของเขาเอง
ครับ
ผมว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญคือเวลาเราพูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องตรงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะต้องมีที่มาจากหลักวิชาการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะมาให้เราเห็นภาพได้ว่า
ครับ
สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนั้นนะครับคืออะไรเมื่อสร้างและเมื่อไม่สร้าง
ครับ
มันจะได้ช่วยนะครับในการตัดสินใจให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะไม่งั้นก็ต่างคนก็ต่างก็พูดแล้วก็สุดท้ายมันก็ไม่มีวันสิ้นสุดแล้วก็มาตั้งแง่ตั้งมุมซึ่งบางครั้งเองนะครับผมเข้าใจนะครับว่าทุกคนมีความเป็นห่วงเพราะมันเป็นโครงการที่อะไรครับใครๆก็พูดถึง
ครับ ครับ
ใครๆก็เล็งว่าตรงนี้แหละคือจุดที่ทั้งในแง่ดีและในแง่ไม่ดีแต่อยากจะให้ลองถอยกันสักนิดหนึ่งแล้วพยายามอะไรครับหันมามองกันในภาพรวมสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจะมีอะไรครับทั้งข้อดีข้อเสียแต่ถ้าเผื่อมันมีข้อดีนะครับ
ครับ
ที่มากกว่าและเราสามารถอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เราสามารถควบคุมกระบวนการในการดำเนินการได้ให้มีความโปร่งใสให้มันมีความชัดเจนเพื่อผลประโยชน์ของทุกคนนี่คือสิ่งที่ควรจะเดินหน้าต่อไปครับ
ครับอาจารย์อนุสรณ์แล้วฮะจะมีอะไรทิ้งท้ายครับ
ครับ ก็คงต้องดูแลไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันรั่วไหล เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญ คือถ้าสามารถทำตรงนี้ได้เนี่ย แล้วก็ทำอยู่บนยุทธศาสตร์ของประเทศจริง ๆ และเพื่อประโยชน์ของเศรษฐกิจโดยรวม และเพื่อประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโครงการที่คุ้มค่ามาก
ครับ
ขอให้นึกถึงตอนที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยตัดสินใจสร้างทางรถไฟ หรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัดสินใจลงทุนสร้างทางรถไฟ ไปยังดินแดนแถบตะวันตก
ครับ
เราก็เห็นนะชัดเจนว่าในที่สุดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าในที่สุดในอนาคต
ครับครับอาจารย์จุฬาจะมีอะไรพูดกับคนที่กำลังตั้งคำถามแล้วก็รู้สึกว่าจะยังคงคัดค้านในโครงการนี้อยู่ไหมฮะ
ฮะ
คือคือความรู้สึกเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นที่ภาพในอดีตเนี่ยมันบางทีมันมันหลอนได้เหมือนกันนะครับแต่จากวันนี้ถ้าใครดูรายการนี้ผมผมเข้าใจว่าผู้ชมเนี่ยน่าจะ
อืม ครับ
น่าจะพอรู้นะครับหรือพอพอพอรู้เบื้องหลังของการพัฒนามากขึ้นนะครับแล้วจะได้มีข้อมูลประกอบการการตัดสินใจหรือประกอบการเอาไปคอมเมนต์ได้มากขึ้นเพราะว่าประเด็นนี้ผมว่ายังถกเถียงกันจนกว่าจะมีการอนุมัติโครงการนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมว่า
ครับ ครับ
คือคือเราพยายามจะเปิดเผยให้คนรู้นะครับว่าจริงๆแล้วที่มาของโครงการเนี่ยคือเราอย่างผมเป็นข้าราชการประจำเนี่ย มันจะผมต้องอยู่กับเรื่องนี้อีกนานครับ
ใช่ฮะ
เนี่ยถ้าเกิดผมทำอะไรที่มันไม่เข้าร่องเข้ารอยนะครับแล้วก็มันในทางพื้นฐานทางวิชาการเป็นไปไม่ได้เนี่ย
ครับ
มันย้อนกลับมาเพราะตอนนี้ผมเป็นคนปั้นโครงการซึ่งผมถึงบอกนะฮะว่า
อ่า
ตัวนี้มันอยู่ในสปอตไลท์นะครับฉายไปเหลียวไปที่ไหนคนเห็นหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือก็คงแต่ในที่สุดแล้วทุกคนต้องช่วยกัน
ครับ ครับอาจารย์ต่อตระกูลฮะมีอะไรที่จะคือยังคงมีความสงสัยมีความเคลือบแคลงอยู่ในโครงการนี้แต่ว่าสิ่งที่อยากจะเป็นทางออกที่จะเสนอแนะต่อรัฐบาลคืออะไรฮะ
ครับคือตอนนี้ข้อมูลเนี่ยต้องต้องเผยแพร่
ครับ
นะเผยแพร่แล้วก็คำถามทุกคำถามเนี่ยต้องต้องถือว่าเขาถามด้วยความ อยากรู้ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่าเป็นฝ่ายตรงข้าม
ครับ
อย่าโกรธนะซึ่งผมเคยโดนนะ โดนอ่ะพอถามแล้วเขาก็แบบเอ๊ะทำไมไม่เชื่ออะไรโกรธเงี้ยนะ
อ่าหรือว่าอยู่ฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่า
ผมก็ว่ามัน เออคือเราก็
ครับ
รู้สึกว่า เอ๊ะตัวไอ้พวกเนี้ยมันนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาต้องเถียงกันได้
อืม
นะแล้วเขาจริงๆแล้วผมก็ถามนักเศรษฐศาสตร์ว่าเอ๊ะทำไมเศรษฐศาสตร์นี่มันมันมันตัวเลขมันวิ่งไปวิ่งมาได้นะ
ครับ อืม
สมมติฐาน
นักเศรษฐศาสตร์เองเขาบอกไว้ว่านักเศรษฐศาสตร์ต้องทะเลาะกันตลอด นะแต่ต้องทะเลาะกันโดยไม่โกรธกัน
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าถามเนี่ยยิ่งถามก็ยิ่งดีก็จะได้มี มีรู้ว่าทำไมเขาถึงคัดค้าน
อืม ครับ
นะทำไมเขาถึงอาจไม่เข้าใจ
อืม
ก็ต้องเผยแพร่ข้อมูล
ครับ
ให้นะแล้วก็จริงๆแล้วถ้า นี่ที่ผมพูดเนี่ยก็คือว่าถ้าจะบอกว่าพัฒนาเมืองเนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าวิ่งไปแล้วมันจะเกิดขึ้นเอง
อืม
นะครับเอ่อถ้ามันจะเกิดขึ้นเองมันจะเกิดขึ้นแบบที่พัฒนากรุงเทพเนี่ย
ครับ
คือสร้างถนนไปแล้วมันเหมือนเหมือนเชื้อมะเร็ง ลามไปเนี่ยเสร็จแล้ว เราทุ่มไปเพื่อแก้ปัญหากรุงเทพเนี่ยมหาศาลนะเพราะเราบอกว่าเราสร้างถนนไปแล้วใครจะไปสร้างคอนโดสร้างอะไรก็ช่างไปเราก็ตามเอาไฟฟ้าไปใส่เอาท่อน้ำไปใส่แล้วมันก็บางทีมันไปไม่ได้ด้วยนะ
ครับ
คือถ้าถ้าจะทำเนี่ยมันอาจจะต้องระดับประเทศบอกว่าหยุด การเจริญของกรุงเทพไม่สร้างแล้วรถไฟใต้ดินอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไปไปอยู่นู่นเลยไปอยู่ระยองไปเลย
ครับ
ไอ้อย่างนี้ถึงจะมั่นใจว่า คิดคิดแล้วมันจะบังคับให้คนต้องไปอ่ะนะไม่ใช่ว่า
ครับ
ว่าทำไปเหมือนกับที่กรมทางสร้างถนนไปแล้วก็บอกว่าสร้างที่ไหนก็เจริญอันนั้นมันใช่เพราะว่าทุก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 เซนติเมตรที่รถ ถนนมันผ่านไปเนี่ยนะ มันเศรษฐกิจมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะมาขายมะนาวขายขายอะไรต่างๆริมถนนได้นะแต่รถไฟนี่มันไม่ใช่
ครับ ครับครับเอาละครับก็คงจะได้มีการถกเถียงกันต่อนับจากนี้ไปนะครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีจำนวนเงินมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นจึงจะต้องมีการถกเถียงกันให้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับเกิดความเข้าใจนอกเหนือจากเรื่องของการคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าในการจะลงทุนแล้วเรื่องของการที่จะยอมรับแล้วก็มีฉันตามมติร่วมกันนะครับในการที่จะสรุปว่าโครงการนี้สร้างในลักษณะไหนอย่างไรนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญรวมทั้งความโปร่งใสในเรื่องของการใช้จ่ายเงินรวมทั้งเรื่องของความเป็นธรรมที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันซึ่งประชาชนท่านผู้ชมเองก็คงจะได้นำไปขบคิดและก็ถกเถียงกันต่อนะครับเพื่อที่จะให้เกิดการโครงการหรือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดนั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านนะครับที่มาร่วมรายการสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในรายการได้นะครับมีประเด็นไหนที่ท่านผู้ชมอยากที่จะให้นำมาถกเถียงในทางรายการนะครับก็สามารถที่จะส่งมาได้หรือติชมรายการก็สามารถจะกระทำได้เช่นกันนะครับส่งความคิดเห็นของท่านมาได้ผ่านลิงก์ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแขกรับเชิญทั้งสี่ท่านผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถามก่อน โซตัสทำไมต้องมีการรับน้องทำไมต้องมีมันมีสาระสำคัญมันมีความจำเป็นขนาดไหน
ปัจจุบันนะครับ หรือว่าแม้แต่อดีตนะครับ คนคนไทยเราอยู่ด้วยโซตัสนะครับ
อย่างที่เพื่อนพูดว่า คนไทยอยู่ได้เพราะโซตัสนี่มันไม่จริงนะครับ คนไทยอยู่มาก่อนหน้านั้นก็อยู่ได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไร เคยได้ยินสุภาษิตไทยไหมฮะ ไม้แก่มันดัดยากนะฮะ เขาถูกดัดมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วคุณจะบอกว่าคุณจะมาละลายพฤติกรรมทั้งที่คุณไม่ได้เคยเรียนวิชา human relation มาเลยอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ถูกต้องครับ
เข้าใจครับว่าไม้แก่มันดัดยาก แต่ไม้ที่กำลังเข้ามาครับ มันก็เหมือนเมล็ดพันธุ์เมล็ดหนึ่งอะครับ ที่เราต้องบ่มเขา เราไม่ต้องบอกครับว่ามีโซตัส แต่ทุกคนมีโซตัสในหัวใจ